พ่อขอจ้างลูก 2,000 บาท เพื่อให้ลูกเนี่ยมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกับพ่อเนี่ยจะได้ไหม
2,000 นี่พ่อเป็นอะไรของพ่อเนี่ยที่จะเอาเงิน 2,000 มาฟาดหัวหนูงั้นเหรอ
ทำไม มันน้อยไปเหรอ
ก็ใช่ไงเงินแค่ 2,000 บาทมันน้อยไปสำหรับเวลาที่มีค่าของหนูในการไปเที่ยว
ทำไมวันนี้บ้านมันเงียบเชียบจังเลย อ้าวตาล จะไปไหนล่ะลูก อยู่บ้านเป็นเพื่อนพ่อกินข้าวกับพ่อก่อนได้ไหม วันนี้พ่อรู้สึกอยากกินกุ้งเผาอะ
หนูไม่ว่างอะพ่อหนูมีนัดทำงานกลุ่มกับเพื่อน
งานกลุ่มอีกแล้ว อะไรทำไมพักนี้มีแต่งานกลุ่มลูก
ใครจะไปรู้ล่ะพ่อถ้าพ่ออยากรู้พ่อก็ไปถามอาจารย์เอาเองสิ อีกอย่างพ่อคิดว่าหนูอยากทำนักเหรอ
อ้าวตาลเดี๋ยวก่อนสิ นี่ไม่ใช่ไปมั่วสุมเที่ยวเล่นกับเพื่อนอีกนะ อ้าวไม่ฟังอีก เฮ้ย อ้าวพี่แขก มาสิ ไปไงมาไงล่ะพี่แขก
แวะมาหาเติมนี่แหละคิดถึง
พอดีเลยฉันอยากหาคนกินข้าวเป็นเพื่อนน่ะ เดี๋ยวฉันจะให้คนเนี่ยไปซื้อกุ้งเผามา วันนี้ฉันอยากกินกุ้งเผา
เดี๋ยวพี่ซื้อให้
เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวให้เด็กแถวนี้ไปซื้อมาให้นะนั่งสบายสบาย เอ้าตาลกลับมาแล้วเหรอลูก พ่อซื้อกับข้าวถุงมาฝากหน่อย
ไม่เอาไม่กินขี้เกียจแกะ
เดี๋ยวพ่อไปแกะให้นะ
พอเลยพ่อจะเซาซีอะไรนักหนาเนี่ยบอกว่าไม่กินไม่กินไงคนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
เป็นไรเหรอลูกทำไมถึงอารมณ์ไม่ดีล่ะ
นี่มันเรื่องของเด็กไม่ใช่เรื่องของคนแก่ๆแบบพ่อคนแก่ๆแบบพ่อไม่เข้าใจหนูหรอก
เนี่ย ลุงแขกแกมาหาเนี่ยอยู่ในครัว ไปสวัสดีแกหน่อยไป
สวัสดีลุงแขก
อ้าวตาลโอ้โห ไม่เจอตั้งนานโตเป็นสาวเชียว
ไม่ต้องมาทำพูด อันนั้นผลไม้ของพ่อใช่ปะ
ใช่
ฉันขอนะ
นั่นของพ่อแกนะ
ก็รู้แล้วแต่ฉันบอกว่าฉันขอไง
ตาล
มีอะไรอีกอะ
ลุงว่านะตาลนะ คอยดูแลเอาใจใส่พ่อเยอะๆนะ พ่อกำลังไม่สบาย
เอ้นี่ลุงไม่ใช่พ่อฉันนะอย่ามาสะเอะสอนได้ปะ
ตาล ทำไมไปพูดกับลุงแขกก็แบบนั้นล่ะฮะ
เติม
ขอบคุณครับ <coughs>
อ้าวลุงแขก ที่บ้านไม่มีข้าวกินหรือไงคะถึงต้องมาอาศัยบ้านคนอื่นกินแบบเนี้ย
ตาลทำไมไปพูดกับลุงแขกก็แบบนั้นล่ะ พ่อเป็นคนชวนเขามากินข้าวเองนะ
อ๋อเหรอแล้วไป
ตาล นี่วันเนี้ยลูกอยู่กินข้าวเป็นเพื่อนกับพ่อได้ไหม
ไม่เอาอ่ะวันนี้หนูมีไปดูหนังกับเพื่อนแล้วก็ว่าจะไปกินหมูกระทะต่อเลย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย พ่อขอจ้างลูก 2,000 บาทเพื่อให้ลูกมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกับพ่อเนี่ยจะได้ไหม
2,000นี่พ่อเป็นอะไรของพ่อเนี่ยที่จะเอาเงิน 2,000 มาฟาดหัวหนูงั้นเหรอ
ทำไม มันน้อยไปเหรอ
ก็ใช่ไงเงินแค่ 2,000 บาทมันน้อยไปสำหรับเวลาที่มีค่าของหนูในการไปเที่ยว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูต้องการเท่าไหร่ล่ะที่จะทำให้หนูมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนกับพ่อได้เนี่ย ถ้างั้นเนี่ยหนูไปหมดนี่เลยไหม
ก็ไม่รู้สินะ แต่ว่ามันต้องมากกว่า 2,000 แน่ๆ ปล่อยฉันนะลุงแขก
ลุงบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ดูแลเอาใจใส่คุณพ่อให้มากกว่านี้
นี่ลุงเป็นใครเนี่ยถึงมากล้ามาสั่งสอนหนูแบบนี้
ตาลพูดกับลุงแขกเขาแบบนี้ได้ยังไงขอโทษลุงแขกเขาเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมฉันต้องขอโทษก็แค่พี่ชายของพ่อ
ตาลถึงแม้ลุงแขกเขาจะเป็นพี่ชายของพ่อแต่เขาก็รักลูกเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่ง หยุดแสดงกิริยามารยาทแบบนี้สักที
มันไม่จำเป็น
ตาล ตาลตาล
เติมเติมเติม เติมเติมเป็นไรเติม เติมเติม มันจะมาวะเนี่ย
มีอะไรลุงแขก
ทำไมเพิ่งมาป่านนี้ ลุงโทรไปอ่ะทำไมไม่รับสาย
ก็หนูดูหนังอยู่อ่ะหนังมันยังไม่จบมันจะออกจากโรงได้ยังไงอีกอย่างหนูดูหนังเสร็จหนูก็กินหมูกระทะต่อ
แต่เนี่ยชีวิตพ่อหนูนะ
เฮ้ยอย่ามาขึ้นเสียงใส่หนูนะแล้วสรุปพ่อเป็นอะไร
ใจเย็นใจเย็นนั่งลงก่อน คือพ่อหนูอ่ะคือ
พ่อเป็นอะไร
พ่อของตาน่ะเสียแล้วนะ หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
อะไรนะ มันไม่จริงใช่ไหมลุง มันไม่จริงใช่ไหม ลุงโกหกหนูอ่ะลุงโกหกหนูใช่ไหมที่หนูไม่เอาใจใส่พ่ออ่ะลุงโกหกหนู
ลุงอ่ะไม่เอาความเป็นความตายอ่ะ มาล้อเล่นกับหนูหรอกนะ พ่อหนูอ่ะ เสียแล้วจริง
ไม่จริงอ่ะหนูจะไปหาพ่อ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยว
พ่อ
ใจเย็นลูก ไปกลับบ้านไปเตรียมของเตรียมเสื้อผ้า มาเปลี่ยนให้พ่อ ไปลูกไป
ไม่
ไป
พ่อหนูจะอยู่รอเจอพ่อ
ลุง ไปกับลุงลุงไปด้วยไป
หนูจะอยู่รอเจอพ่อ
ไปก่อนไป
พ่อ พ่อ หนูมาเก็บของให้พ่อแล้วนะ
บันทึกวันนี้ ตาล ลูกสาวสุดที่รักของพ่อ เงินจำนวนนี้ที่อยู่ในกล่องใบนี้คือเงินที่พ่อคิดจะจ้างลูกเพื่อซื้อเวลาทั้งหมดที่จะอยู่กับลูก เวลาที่มีค่าที่สุดของพ่อก็คือ การที่ได้ใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับลูกนะ พ่อรักลูกมาก
พ่อ พ่อหนูขอโทษ หนูมันเป็นเด็กไม่ดีหนูมันเป็นลูกไม่ดีอ่ะ พ่อ หนูขอโทษ พ่อ หนูขอโทษ
ทำใจเถอะลูก
หนูมันเลว หนูมันเป็นลูกอกตัญญูใช่ไหมลุง หนูมันเป็นลูกทรพีอ่ะ
ไม่หรอก พ่อแม่ ไม่ว่าลูกจะทำผิดแค่ไหน ท่านให้อภัยเสมอลูก
แต่หนูผิดแบบมหันต์เลยนะลุง มันคงเป็นตาบาปติดตัวหนูไปถึงตายอ่ะ
ทุกคนอ่ะ ล้วนมีเวรมีกรรมทำใจเถอะลูกนะ
ขอบคุณลุงมากนะคะ ที่ไม่เคยโกรธหนูเลยอะ และหนูก็ต้องขอโทษสำหรับสิ่งที่ผ่านมาด้วยนะ
คนเราอ่ะเมื่อทำผิดนะ ยอมรับผิดกลับเนื้อกลับตัว คนทุกคนพร้อมให้อภัย และให้โอกาส กับคนคนนั้นนะลูก นะทำใจนะลูกนะ
ค่ะลุง